เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ มองในส่วนของตัว Set 50 Index Future เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงอย่างจำกัดนะคะ แต่ก็คงต้องตามดูในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยปิดลบไปกว่า 29.70 จุดสำหรับในส่วนของ S50U13 แล้วก็ Set 50 เนี่ยปิดลบไป 24.10 จุด โดยความวิตกกังวลในเรื่องของ สภาพคล่องที่อาจจะตึงตัวในส่วนของจีนเนี่ยก็ เป็นแรงกดดันเพิ่มเติมที่เข้ามา ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวร่วงลงหลังจากรับประเด็นในเรื่องของเฟด อาจจะมีการชะลอในส่วนของโครงการซื้อสินทรัพย์ไปในระดับหนึ่งแล้ว แม้ว่าเมื่อวานเนี่ยในส่วนของนักลงทุนสถาบันซึ่งน่าจะเป็นกลุ่ม Trigger Fund มี เข้ามาซื้อกว่า 2,300 ล้านบาท แต่ก็ดูเหมือนจะไม่สามารถต้านทานแรงขายของนักลงทุนต่างชาติไว้ได้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยังคาดหวังในเรื่องของ Window Dressing ในช่วงโค้งสุดท้ายของไตรมาส 2 นี้ แล้วก็คงยังต้องติดตามในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ โดยเฉพาะในคืนนี้จะมีการรายงานตัวเลขข้อมูลยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน ความเชื่อมั่นผู้บริโภค แล้วก็ยอดขายบ้านใหม่ ขณะที่ปัจจัยภายในเองเนี่ยก็ยังคงต้องตามในส่วนของตัวเลขส่งออกของไทยที่ว่า คงจะต้องดูว่าได้รับผลกระทบจากความผันผวนของค่าเงินบาทมากน้อยแค่ไหน ขณะที่ในส่วนของดัชนี Set 50 เองเนี่ยมองว่าอาจจะมีโอกาสดีดตัวขึ้นได้ตามทิศทางของตลาดหุ้นภูมิภาคในช่วงเช้านี้ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็ rebound กลับขึ้นมา แต่ว่าความผันผวนระหว่างวันยังค่อนข้างสูง อย่างไรก็ตามเนี่ยก็คงต้องดูที่ระดับ 895 จุด ซึ่งเป็น low ที่เคยทำไว้ว่าจะสามารถยืนเหนือบริเวณดังกล่าวได้หรือเปล่าสำหรับในส่วนของ S50 U13 โดยทั้งนี้ถ้าไม่สามารถยืนเหนือบริเวณดังกล่าวได้ก็ให้ trading short ไป แต่ถ้ายืนได้ก็อาจจะหาจังหวะเข้าเก็งกำไรในฝั่ง long สั้นๆได้ โดยทั้งนี้เนี่ย สำหรับผู้ที่หลีกเลี่ยงความผันผวน ในช่วงนี้ เนื่องจากยังไม่มั่นใจว่าทิศทางเนี่ยจะมีการ rebound ขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าจะลงต่อไปอีกมาก หรือไม่เนี่ยอาจจะหันมาเล่นเก็งกำไรในส่วนของ spread ระหว่าง S50U13 แล้วก็ S50M13 ที่ ปรับกว้างลงมาติดลบกว่า 10 จุด โดยเป็นการนำราคาของ S50U13 ลบด้วยในส่วนของ S50M13 โดยทั้งนี้เนี่ยในช่วงที่ S50M13 เนี่ยใกล้จะหมดอายุสัญญามองว่า spread ของ Set 50 Index Future ทั้ง 2 ซีรีส์เนี่ยน่าจะมีการปรับตัวแคบลงเข้าหา ค่าเฉลี่ยที่ทำไว้แถวๆระดับลบ 2.14 จุด ดังนั้นเนี่ยอาจจะเข้าไปเก็งกำไรโดยการ long ตัว S50U13 พร้อมทั้ง short ตัว S50M13 แล้วก็ปิดทำกำไรเมื่อ ในส่วนของ spread เนี่ยปรับแคบลงตาม คาดการณ์หรือว่าติดลบน้อยลงโดยในส่วนของต้นทุนค่าธรรมเนียมการซื้อขายแล้วก็ภาษีเนี่ย รวมกันอย่างน้อยเนี่ยประมาณ 2 จุด สำหรับส่วนต่างของซีรีส์ทั้งสอง ในส่วนของตัว Gold Future เนี่ยมองแนวโน้มวันนี้ก็น่าจะ อยู่ในทิศทางที่ซึมลงต่อโดยถ้าดูในส่วนของราคาทองคำสปอตเนี่ยก็ยังไปไหนได้ไม่ไกลแต่ว่าแนวโน้มหลักเนี่ยยังเป็นขาลงอยู่ ทั้งนี้ เห็นการดีดตัวกลับขึ้นมาหลังจากลงไปทดสอบระดับ 1,275 เหรียญต่อออนซ์เช้านี้อยู่ที่ระดับประมาณ 1,285 เหรียญ แต่ว่ามองถ้าจะดีดกลับเนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดเนื่องจากยังเห็นแรงขายของกองทุน ETF ออกมาอย่างต่อเนื่องโดยเมื่อวานเนี่ยกองทุน SPDR Gold Trust มีการปรับลดการถือครองทองคำลงอีก 4.21 ตันทำให้สถานะการถือครองทองคำตอนนี้มาอยู่ที่ระดับประมาณ 985 ตัน นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของความวิตกกังวลในเรื่องของสภาพคล่องตึงตัวของจีนเนี่ยอาจจะ ยังเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของตลาดหุ้นแล้วก็ทำให้มีแรงขายทำกำไรในส่วนของทองคำเพื่อไป cover ในส่วนของ ขาดทุนที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้น นอกจากนี้เนี่ยยังมองว่าในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเองก็ยังคงเป็นแรงกดดันทำให้โอกาสที่จะปรับตัวลดลงไปทดสอบระดับ 1,275 ถึง 1,270 ในวันนี้อีกรอบหนึ่งก็ยังมีค่อนข้างมาก ขณะที่ในส่วนของ GFQ13 เนี่ยมอง สถานะ short เองเนี่ยอาจจะทยอยรับรู้กำไรบางส่วนในช่วงที่ปรับตัวลงทดสอบระดับ 18,940 ถึง 19,000 บาทหลังจากที่ เมื่อคืนนี้หลุดระดับแนวรับที่ 19,180 บาทลงมา ส่วนสถานะใหม่ก็ให้เน้นเข้าไปเก็งกำไรในฝั่ง short โดยตัดขาดทุนเหนือระดับ 19,200 บาท สำหรับในส่วนของ Brent Crude Oil Future วันนี้เนี่ยมองแนวโน้มคงจะ ดีดกลับได้ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดแม้ว่าในส่วนของราคาน้ำมันดิบ Brent เอง มีการ rebound กลับขึ้นมาทดสอบระดับประมาณ 101 ถึง 101.5 เหรียญต่อบาร์เรล โดยได้รับแรงหนุนจาก ข่าวที่ว่าในส่วนของภาวะน้ำท่วมในแคนาดาส่งผลกระทบต่อท่อส่งน้ำมันในเมืองอัลเบอร์ตาที่ จะส่งไปยังสหรัฐทำให้ต้องปิดในส่วนของท่อส่งน้ำมันบางส่วน ตั้งแต่ในช่วงสุดสัปดาห์แล้วก็ยังคงปิดทำการต่อเนื่องมาในเมื่อวานนี้ก็ส่งผลกระทบ ทำให้ในส่วนของราคาน้ำมัน ดิบเบรนท์เนี่ยมีการดีดตัวกลับขึ้นมาแต่ว่าความวิตกกังวลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะในส่วนของจีนเองเนี่ยยังคงเป็นแรงกดดันขณะที่ยังคงต้องติดตามในส่วนของ ตัวเลขเศรษฐกิจจากฝั่งสหรัฐซึ่งเป็นผู้บริโภคน้ำมันอันดับหนึ่งของโลก มองในส่วนของการดีดกลับยังน่าจะติดระดับประมาณ 101.5 ถึง 112 เหรียญต่อบาร์เรล ขณะที่ในส่วนของ Brent Crude Oil Future ในส่วนของซีรีส์ N13 เนี่ยมองว่ายังไม่น่าจะกลับไปยืนเหนือระดับ 3,165 บาท ยังแนะนำให้ถือสถานะ short ต่อได้ถ้า ยังไม่ผ่านบริเวณดังกล่าว แล้วก็สามารถเปิดสถานะ short ใหม่เพื่อรอทำกำไรเมื่อปรับตัวลดลงมาอีกครั้งมองแนวรับที่ระดับ 3,110 บาท ส่วน USD Future วันนี้เนี่ยมองแนวโน้มน่าจะย่อตัวลงอย่างจำกัด ตามการพักฐานของดอลลาร์สหรัฐจากการแข็งค่าในช่วงเช้านี้ หลังจากที่ความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟด สองสาขาในส่วนของประธานเฟดตัวมินนิอาโปลิสแล้วก็เฟดสาขาดัลลัสเนี่ยมองว่าในส่วนของตลาดเนี่ยมีความวิตกกังวลเกินไปเกี่ยวกับ แนวทางที่เฟดอาจจะมีการชะลอในเรื่องของมาตรการ QE โดยถ้ามองแล้วเนี่ยในส่วนของการย่อตัว ที่มองว่าน่าจะเป็นไปในกรอบจำกัดเนื่องจากว่าแรงขายของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยอาจจะยังมีออกมาใน ฝั่งของหุ้นแล้วก็ในส่วนของตลาดตราสารหนี้หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยมีขายออกมาในฝั่งของหุ้นประมาณ 2,300 กว่าล้านแล้วก็ในส่วนของ ตราสารหนี้ประมาณ 900 กว่าล้านบาท ขณะที่ในส่วนของนักลงทุนที่ถือสถานะลอง USDN 13 เอาไว้ยังสามารถคงสถานะต่อไปได้เพื่อรอทำกำไรเมื่อกลับขึ้นไปทดสอบระดับ 31.30 ถึง 31.35 บาท ทั้งนี้ให้ป้องกันความเสี่ยงโดยตัดขาดทุนต่ำกว่าระดับ 31 บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ